สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มื้อนี้เราจะพามาใส่แงบดักกบนะครับนี่ครับ ยังบ่ทันใส่ครับบูปลามาแล้วนะ นี่ครับมาก็มาส้นแงบเฮาก่อนนะ นี่ครับจะจอบเบิ่งซ่อมเบิ่ง ว่ามีอีหยังอยู่ในแงบเฮา กบสลัดนะครับมาเบิ่งก่อนนะครับลาดเล่า ว่ามีอีหยังอยู่ในแงบ เฮาก็จะเป็นพวกเหยื่อโฟมเหยื่อปลาเข็งน้อยแล้วก็ เหยื่อหัวปลานิลสดนะครับที่เอามาใส่มื้อนี้ เราก็จอบซ่อมเบิ่งนะครับนี่เบิ่ง สังเกตนะครับเป็นที่สัตว์ที่สังเกต ว่ามีหยังอยู่ในแงบ ครับก็เบิ่งส่วนสิเข้าแงบได้นะครับนี่ เอา จอบเบิ่งตั้งโดนนะครับมุดซ้ายมุดขวา ว่าจะหาเบิ่งว่าแม่นๆอีหยังอยู่ในแงบ ได้เข้าทุกคนเอาละมาแล้ว เข้าคือบ่เข้า เข้าคือบ่เข้า เข้าไป เข้าไป เข้าครับ นี่ครับมันมีตัวอีหยังเนี่ยมานำข้างแงบเฮานะ บ่รู้ว่ามันตัวอีหยังนะ มันมาจะมากินกบบ่หรือว่าจั่งใดนะครับนี่ครับมาแล้วครับนี่ ปลาไหลหรือว่างูนะครับนี่ครับนี่ครับ เอาเหนื่อยหลายมาแล้ว มาแล้ว จะมากินกบแล้วครับนี่ กบก็จอบซ่อมเบิ่งว่าแม่นๆตัวอิหยัง มา เอา เองเสร็จข้าแน่ไอ้กบใหญ่ เองไม่รอดแน่ มาแล้วครับพุ่งมาแล้วครับ โอ้ตัวอีหยังครับท่านผู้ชม ผมก็บ่มั่นใจคือกันนะครับตัวอะไรเข้ามาเอา เสร็จ เสร็จ เสร็จครับ ครับ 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 เรียบร้อยเรียบร้อยวะ เรียบร้อยตกใจตื่นกันนะครับไปคนละทางเลยนะครับผม
ครับแงบดักกบเฮานะครับนี่ครับ นี่ครับไปคุ้มดันแงบผมแล้วครับข้างหลัง ดันดักแงบผมนะครับนี่ครับยกขึ้นเลยนะครับนี่ เอาบ่มีของเล่นแล้วครับยกเข้าไป ยกเข้าไปยกแงบผมเล่นแล้วครับผมนะครับ เบิ่งครับบ่รู้ว่าตัวอิหยังนะครับนี่มาแล้ว ดันขึ้นดันขึ้นไป ดันขึ้นไปมันนะครับยกมันน่าจะตัวใหญ่นะครับก็บ่ฮู้ว่ามันตัวอิหยัง นะครับดันแงบเฮา ดันด้านหลังนะครับว่าจะเข้าไปข้างในนะครับหาทางเข้าบ่เจอ ทางเข้ามันอยู่ทางนี้นะครับ นี่ครับบ่รู้ว่ามันตัวอิหยังมา ดันแงบเฮานะครับนี่ครับน่าจะเป็นตัวใหญ่นะครับนี่ เฮาก็บ่รู้นะครับ ก็คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ก็เนาะครับ